ดอกจัน เป็นเครื่องหมายของนักเรียนนายสิบฐานบก ต้นจัน ลักษณะทั่วไป ต้นจันเป็นไม้ยืนต้น ยอดอ่อนมีขน ใบเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับกัน ลักษณะดอก เป็นดอกเดี่ยวแยกเพศ ดอกเพศเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าเพศผู้ ผล มีสองลักษณะ คือ ผลทรงกลมแป้น เรียกว่าลูกจัน ส่วนผลทรงกลมเรียกว่าลูกอิน เวลาสุกมีสีเหลือง กลิ่นหอม กลีบดอกเมื่อติดเป็นผลแล้ว กลีบดอกจะเป็นกลีบเลี้ยงติดอยู่กับขั้วผล มีลักษณะเป็นกลีบ เชื่อมติดกันปลายแหลมเป็นแฉก มีห้าแฉกบ้าง หกแฉกบ้าง ดอกที่สมบูรณ์ที่สุด มีถึงแปดแฉก ลักษณะลำต้น เป็นไม้เนื้อแข็ง เนื้อไม้มีลวดลายสวยงาม มีกลิ่นหอม ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด ถิ่นกำเนิด ต้นจันเป็นไม้ป่า พบได้ตามป่าแล้ง ทางภาคกลางของประเทศไทย เป็นไม้ค่อนข้างโตช้า ปัจจุบันเป็นไม้หวงห้าม เนื่องจากหายาก และด้วยเหตุที่เนื้อไม้มีลวดลายสวยงาม ทำให้เป็นที่นิยมนำมาทำเฟอร์นิเจอร์ ความเป็นมาของการเป็นต้นไม้ประจำสถาบัน และดอกจันเป็นสัญลักษณ์ของนักเรียนนายสิบ ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพบก มีความต้องการนายทหารชั้นประทวนเป็นจำนวนมาก จึงได้เปิดโรงเรียนนายสิบฐานราบขึ้น ในค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จังหวัดลพบุรี มีสถานะเป็นกองโรงเรียนนายสิบ เป็นหน่วยขึ้นตรงศูนย์การฐานราบ ในที่ตั้งกองโรงเรียนนายสิบนี้เอง ที่ถือว่าเป็นที่กำเนิดตำนานดอกจัน ซึ่งถือเป็นต้นไม้ประจำสถาบัน และดอกจันเป็นสัญลักษณ์ของนักเรียนนายสิบ ก็เพราะว่า รอบๆบริเวณพื้นที่มีต้นจันขนาดใหญ่หลายต้น ลักษณะของลำต้น ดอกผล มีลักษณะเด่นที่สื่อความหมายในทางที่ดีงาม แก่นักเรียนนายสิบ และสถาบันโรงเรียนนายสิบ กล่าวคือ ต้นจันเป็นต้นไม้ที่มีเนื้อไม้ลวดลายสวยงาม มีกลิ่นหอม เป็นที่ต้องการ และเป็นไม้ที่มีคุณค่า สามารถอยู่ได้ในที่แห้งแล้ง ต่อเมื่อได้น้ำฝน ก็ผลิตดอกออกผล ในราวเดือนพฤษภาคม เปรียบได้กับนักเรียนนายสิบ ที่เริ่มเข้ามาศึกษาในเดือนนี้ จนสำเร็จเป็นนายสิบ ที่ออกไปรับราชการในหน่วยทหาร ถ้ามีความอดทน แข็งแกร่ง อยู่ในระเบียบวินัย อดทนต่อสู้ตั้งใจปฏิบัติงาน ก็จะเป็นผู้ที่มีคุณค่า เป็นที่ต้องการของหน่วยงานและผู้บังคับบัญชา ก็จะสามารถเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการได้ ดอกจันที่มีลักษณะเป็นกลีบ ปลายแหลมเชื่อมติดกันเป็นแฉกแปดแฉก ชี้ไปทุกทิศทางหมายถึง นักเรียนนายสิบ เมื่อสำเร็จออกไปรับราชการ จะออกไปจากโรงเรียนแยกย้ายกันไปทุกทิศทุกทางทั่วประเทศ เพื่อไปรับใช้ประเทศชาติและประชาชน ลักษณะกลีบดอกที่ยังคงอยู่กับขั้วผล กลีบดอกหมายถึง สถาบันโรงเรียนนายสิบทหารบก ที่โอบอุ้ม ผลก็คือนักเรียนนายสิบ มีความหมายเตือนใจไม่ให้ลืมตนว่ามาจากไหน และรำลึกถึงเกียรติยศ ชื่อเสียงของสถาบัน ผลที่สุขและหอมหวาน หมายถึงความสำเร็จและเกียรติยศชื่อเสียงของตนเอง รวมถึงสถาบันด้วยความหมายที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ลักษณะของดอกจันส่วนใหญ่ที่มีห้าแฉก มีลักษณะคล้ายดาว เป็นเครื่องหมายยศของนายทหารสัญญาบัตร ซึ่งถือเป็นความสำเร็จสูงสุดของผู้ที่จบจากสถาบันนี้
เมื่อยามแยกเรา โอ้พวกเราจากกันแต่เพียงร่างกาย สมัครสมานพรั่งพร้อมทั่วแดนไทย เหมือนสายใยพวกเราผูกพัน